มื้อนี้เฮาแปรรูปนะครับหนูเนื้อสดซีลสุญญากาศประมาณสามสิบกิโลนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ขั้นตอนการที่เฮาแปรรูปเฮาก็จะใส่น้ำร้อนคือเก่าพี่น้องแปรรูปนะครับเนาะเอาขนออกทำความสะอาดนะครับเนาะหลังจากที่เฮานะครับอาบน้ำทำความสะอาดให้น้องหนูอย่างดีนะครับแล้วเฮาก็มาเก็บงานขนอ่อนนะครับแล้วก็เตรียมที่จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือ การเก็บงานขนอ่อนอีกเทื่อนึงนะครับหลังจากที่เฮา โกนขนแล้วนะครับเฮาก็จะนำมา อ่าลนไฟนะครับให้หนังเขาตึงแล้วก็ ขนอ่อนที่เหลือเป็นบางส่วนนะครับเขาก็จะมาลนไฟในขั้นตอนนี้ขนอ่อนเขาก็จะเกลี้ยงสะอาดหมดจดเลยพี่น้องหนังก็จะตึงเบิ่งแล้วมันก็จะน่ากินขึ้นพร้อมนะครับพี่น้องจากที่เฮานะครับทำการ คั่วเอาพวกเครื่องในอย่างต่างๆออกนะครับเฮาก็จะมาซีลสุญญากาศแล้วก็อ่าเช็คนะครับน้ำหนักนะครับแล้วก็จะได้นะครับหนูเนื้อขนาดและราคานะครับตามที่เฮากำหนดนะครับหนูเนื้อสดนะครับเป็นแบบแพ็คคู่นะครับไซส์เล็กนะครับมื้อนี้มีไซส์น้อยพร้อมนะครับไซส์เล็กแพ็คคู่ครับแล้วก็อันนี้เป็นแพ็คสามตัวครับมีสองแบบนะครับสำหรับไซส์น้อยนะครับเนาะอันนี้แพ็คสามนะครับอันนี้แพ็คสองตัวนะครับคันพี่น้องท่านใดอยากได้ก็ให้ฝ้าวทักทายมาได้พี่น้องเด้อเพราะว่าจำนวนจำกัดครับผมไซส์เล็กนี่มีแค่ สาม สี่แพ็คประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นหนูไซส์ใหญ่ครับผมนี่ เป็นหนูเนื้อไซส์ใหญ่นะครับนี่ครับผมไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะครับเทียบเบิ้งครับใหญ่ซ้ำใดแล้วก็อันนี้เพื่อนๆเขาครับนี่ นี่ครับผมอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นกันครับผมนี่ราคากะหนูไซส์ใหญ่กับประมาณนี้ครับนี่ราคาครับผมตัวนี้กะบ่ทันได้เขียนราคาเขาจะมาสั่งเทียบน้ำหนักอีกเทียนึงแล้วก็เบิ่งขนาดว่าน้อยใหญ่ซ้ำใดแล้วก็เปรียบเทียบราคานะครับแล้วก็จังเขียนราคาลงไปนะครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องทุกคนที่ติดตามฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครพามาเบิ่งวิธีการขั้นตอนการเฮ็ดหนูเนื้อสดซีลสุญญากาศครับ